สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะฮะ Stallion นะครับผม เอส เอ็ม สี่ร้อย ซีซี นะครับ จัดทรงสวยๆเลยนะฮะ แฮนด์โหนด้วยนะครับผม ทรงสวยมากนะครับจากโรงงาน ยางฟันเลื่อยเดิมนะครับ ท่อเดิมๆเลย เป็นระบบหัวฉีดนะฮะอันนี้ ชุดสีดำสวยนะฮะ รอยขีดข่วนน้อยมาก ฝาถังเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับ เป็นอันนี้หมุนเข้าออกได้เลยนะฮะ อันนี้ครับแฮนด์โหน สวยมากๆเลย กระจกใต้แฮนด์ด้วยนะครับ กุญแจจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ไฟหน้านะฮะ สวยๆเลย ดูทรงนะครับ เครื่องยนต์นะครับ พร้อมใช้งาน ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ดีมาก ไม่มีดัง ไม่มีควันเลยนะฮะ เลขไมล์หกพันกว่าโลนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีดังไม่มีควันนะฮะ พร้อมใช้เลย ท่อออกสองด้วยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะฮะ อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบเลย ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ